ศึกสองล้อเอเชียแปซิฟิก สนามแรกเปิดฉากสุดมัน ดาวบิดหนุ่มไทยระเบิดฟอร์ม บิดคว้าโพเดียม race แรก เปิดฉากด้วยความเร็วสนามแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกสองล้อเพื่อเฟ้นหานักบิดดาวรุ่งมาประดับวงการมอเตอร์สปอร์ต รายการ Yamaha R3 Blue Cool Asia Pacific Championship 2025 ซึ่งทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด รับหน้าที่ผู้จัดการแข่งขันกับ 3 สนามแข่งระดับโลก เริ่มต้นที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดย Yamaha Thailand Racing Team นั้น ได้ผลักดัน 6 ดาวรุ่งสายเลือดใหม่จากโครงการ Blue Cool Thailand ลงต่อกรกับนักแข่งดาวรุ่งจากอีก 7 ประเทศ ในเอเชียแปซิฟิก โดยมีเป้าหมายคว้าแชมป์รายการนี้มาครองให้สำเร็จ race แรกของสนามประเดิมฤดูกาลนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น ชนิดต้องตัดสินหาผู้ชนะกันถึงโค้งสุดท้าย และเป็นวาเรนติโน เนโซวิช นักบิดวัย 15 จากออสเตรเลีย อาศัยจังหวะที่ยอดเยี่ยมบิดผ่านธงตราหมากรุกเป็นคันแรก คว้าชัยชนะประเดิมสนามแรกของปีไปครอง ขณะที่นักบิดหนุ่มไทยอย่างอาร์ตี้ธนกฤษวัย 16 ปี ก็บริหาร race ได้อย่างยอดเยี่ยม เปิดเกมบุกในช่วงท้ายทะยานขึ้นมาคว้าอันดับ 2 ขึ้นโพเดียมได้ตั้งแต่ race แรกของฤดูกาล ส่วนอันดับ 3 เป็นของฮินาตะโอกาดะ นักบิดชาวญี่ปุ่นวัย 17 ปี ส่วนอันดับ 4 เป็นของมาคัส แม็กเวลเมดนักบิดดาวรุ่งชาวไทยวัย 14 ปีเท่านั้น มาถึงเกมใน race ที่ 2 ซึ่งดุเดือดไม่แพ้ race แรกเลยทีเดียว ซึ่งนักบิดไทยอย่างอาร์ตี้ธนกิจนั้น สามารถขยับขึ้นมารุ้นในตำแหน่งผู้นำได้ตลอดทั้ง race กับการไล่บทนักบิดกลุ่มหน้าจากญี่ปุ่น และออสเตรเลียได้อย่างสูสี จนต้องมาตัดสินกันถึงโค้งสุดท้ายอีกครั้ง โดย race นี้เป็นฮินาตะโอกาดะ ดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นที่แก้มือได้สำเร็จ บิดคว้าชัยชนะไปครอง ปล่อยให้แชมป์ใน race แรก วาเรนติโน เนโซวิช จากออสเตรเลีย ได้เพียงอันดับ 2 ส่วนอันดับ 3 ได้แก่ฮันเตอร์คอร์นีจากออสเตรเลีย ด้านนักบิดดาวรุ่งชาวไทย อาร์ตี้ธนกิจนั้น บิดคว้าอันดับ 4 พลาดโพเดียมไปอย่างเฉียดฉิว ตามด้วยมาคัส แม็กเวลเมดเด็กไทยวัย 14 ปี ในอันดับที่ 5 และวาริส เฟรมมิง นักแข่งไทยอีกคนในอันดับที่ 6 ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่การแข่งขันถือว่าใกล้เคียงกันสุดๆ โดยอันดับที่ 1-6 มีระยะห่างกันเพียง 1 วินาทีเท่านั้น สำหรับสนามที่ 2 ของรายการ Yamaha R3 Blue Cool Asia Pacific Championship 2025 จะโดยความเร็วระหว่างวันที่ 27-28 มิถุนายนนี้ ที่สนามสปอร์ตแลนด์ซูโก้ประเทศญี่ปุ่นต่อไป